ทุกคนเกิดมาเนี่ย มีวิบากกรรมเป็นของของตัวเอง วิบากคือผลที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรากระทำเมื่อแต่ปางก่อนนู้นบุพเพ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรไว้เพราะมีอวิชชาปิดกั้น เราไม่รู้ว่าเราได้ไปทำกรรมอันเป็นชั่วช้าลามกหรือเป็นกรรมที่เป็นกุศลคุณงามความดีมาเราไม่รู้เลย เพราะเรามีอวิชชาปิดกั้นมีโมหะปิดกั้น ความไม่รู้ความไม่เข้าใจมันทับถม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 ไปเรื่อยๆเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอย่างเราอายุมากอายุ 40-50 เราลองนึกสิ ว่าวันนี้ เมื่อ20 ปีที่แล้วเราทำอะไรอยู่ เราก็นึกไม่ได้เห็นไหมมันจะเกิดการทับถมทับถมจนมองไม่เห็นความเป็นจริง ฉะนั้นทางพุทธศาสนาบอกว่า วิบากกรรมคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนคนนั้นต้องเป็นคนรับคนคนนั้นแหละจะต้องเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมที่เราทำเราจะต้องเป็นคนรับทางพุทธศาสนาพูดว่าอย่างนั้นโชคชะตาไม่เกี่ยวข้อง โชคชะตาก็คือผลที่มันเกิดขึ้นจากการทำกรรม นะผู้ในพุทธศาสนาก็จะพูดกันอย่างนั้น อย่างวันนี้แหละ เรามองว่า เราจะต้องตาย มีหมอดูทำนายแต่ถ้าหมอคนนี้ทายแม่นมาก แต่จะต้องตายท่านต้องตายวันนี้ภายในวันนี้ เอาละในเมื่อจะต้องตายเรายอมรับเราก็เดินผ่าทุ่งนาไป เราไปเห็น ปลาที่มัน อยู่ในหนองน้ำขอดๆแห้งๆแล้วเราก็เอาปลาไปปล่อย เอาปลาเหล่านั้นไปปล่อยในหนองน้ำใหญ่เอาเต่าไปปล่อยในหนองน้ำใหญ่ วิบากกรรมตัวนี้เพียงทำเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้เราไม่ต้องอายุสั้นในวันนั้นก็ได้ เพราะในธรรมบทมีอยู่ ว่าสามเณรก็ทำอย่างนี้แล้ว ไม่ตายจนอาจารย์สงสัยทำไมไม่ตาย ทั้งที่อาจารย์เป็นคนที่ทายแม่นมากไม่เคยผิด เณรก็บอกว่าผม เอาปลาไปปล่อยปลาที่มันอยู่ในหนองน้ำแห้งๆเอาไปปล่อย ด้วยอานิสงส์แห่งการเมตตาต่อสัตว์ทำให้ผมมีอายุยืนขึ้น อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้ในธรรมบทในพุทธศาสนามีอยู่ ฉะนั้นเราถึงพูดกันว่า พระพุทธศาสนาจึงสอนให้เชื่อของกรรมและวิบากของกรรม เหตุและผลนั่นเอง เหตุและผลนั่นเอง หลักการง่ายๆของพระพุทธศาสนา